เดือนหกละฝนตกฟ้าห้อง เดือนหกละฝนตกฟ้าห้องพายเอาของไฟแบตซุ่มหัว สั่งนักกัวไปใต้กบกลางทง ฝนรินลงมาฟ้าห้อง แสงไฟส่งแบตเตอรี่อ่อนลง มาใต้กบหลายคนกลางทง มาใต้กบหลายคนกลางทงย่างจนงงจนว่าหลงทางมือ เป็นตายานแท้ว่า
กับแก่ห้องเสียงแห้งเสียงคอยลมพัดว่อยว่อยเสียงอิงหอยยิบยับเสียงมังบกหล่นตับเป็นตะย่านเอาเหลือหน้าตรงนี้จักว่าแม่นหน้าไผพ้นตาแหกบักไงมียาปกคุ้มเครือมีกกขามงามใหญ่เอาเหลือกกขามงามใหญ่เอาเหลืออยู่กลางจอมพ้นเลยไปเบิ่งไกลไกล ปาดต้นใหญ่แท้ต้นขามแม้หญ้าเฮ็ดคอกยอกอยู
สาดไป่ใส่เห็นแต่ยืนจึงพึงเฮ็ดตาแดงจึงพึงขี้งะขามตกบันได อาปากเห็นสีแดงใจวายแฮ่อาปากเห็นสีแดงใจวายคอยละขาละแข้งตายกระดุกกระดิกกระบอได้ที่ยิงเขียวเล่มเดียวมาใส่ ยิงเขียวเล่มเดียวมาใส่ผมดกปกไหลเป็นตายานคักหลายเฮ้ยเขียวเล่มเดียวยิ้มให้พร้อมเฮ้ย
เห็นผีไปเห็นผีเห็นผีเอ่ยวาจาออกมาเสียงหัวเราะฮ่าฮ่าว่าพวกเจ้าเป็นไผ คือบ่ฮู้ว่าต้นขามต้นใหญ่ยังบ่มีผู้ใดได้เป็นเจ้าของอยากให้เจ้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของงาขามบักใหญ่ ไว้ไว้เฝ้ามาไว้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 เฝ้ามาไว้ไว้สมบัติบักใหญ่อยู่ใต้งาขามใต้งาขาม